เป็นไงก็จิมีเสน่ห์ไหมคนนี้
มีเสน่ห์เหมาะกับคนมีเสนียดอย่างดิฉันเลย
อ่ะกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อนลักษณะเหมือนกอดญาติผู้ใหญ่ยังไงไม่รู้ เหมือนแบบอาม่าอยากได้กำลังใจอ่ะ
เจออาม่าไง
อาม่ามาว่ากอกลือเองอย่างเงี้ย
ไม่ถามหน่อยทำไมชื่อบ่อแบอะ
ก็ตอนเด็กๆอาจจะเกิดมาในช่วงที่ไม่ค่อยมีอะไรก็ย่าก็เลยตั้งชื่อให้ว่าบ่อแบอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริงครับ
ชื่อแต่เกิดเลย
ใช่ครับ
แล้วนึกว่ามีการเปลี่ยนเลย
ใช่ไหมนึกว่าเปลี่ยนให้เป็น
คุณก๊อตจิเหรอฮะ
ค่ะ
สมัยก่อนเราชื่อก๊อตจิไหม
ชื่อสมพงษ์ครับ
เคยไปกินอยู่2-3 ครั้ง
ฮะขายข้าวต้มฮะ นายเราชื่อสมพงษ์นะ
แล้วชื่อเล่นเราอ่ะก๊อตจิ
เพิ่งกอดเมื่อกี้เอง
ชื่อก๊อตเนี่ยเป็นชื่อจริงคุณพ่อตั้งให้ไม่ใช่คุณพ่อคุณนาตั้งให้คือสมัยก่อนย้อนไปเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วหนังเรื่อง Godfather ดังมากใช่คุณนาก็หมายใจว่าไอ้หลานคนนี้เนี่ยจะต้องโตขึ้นแล้วต้องเท่
เป็นนักเลงเจ้าพ่อ
ต้องอะไรอย่างนี้ชอบถือปืนโตขึ้นมาชอบจับปืนเฉยเลย โตขึ้นมาไม่ได้เป็น Godfather แล้ว
เป็นอะไร
Godmother แทน
เรียบร้อยก็เลยชื่อก๊อตนะ
ใช่แต่ว่าพอหลังๆมาพอทำรายการปุ๊บพี่ป๋อมแปมก็เรียกก๊อตจิก๊อตจิเติมให้จิไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นคนเรียกก๊อตจิมา
เหมาะ
โอเค
นี่คู่กันได้เลยนะก๊อตจิ
ใช่ไหม
บอแบก๊อตจิ
อุ้ยสูงไปขยับขยับให้เตี้ยลงนิดนึง อุ้ยยังเต็มพอเตี้ยลงนิดนึงเตี้ยลงนิดนึง
เดี๋ยว
เตี้ยไปแล้ว นี่เมื่อกี้ไม่เตี้ยธรณีจะสูบ
ค่ะเป็นคน
ไม่เวลาช่วยมองหน้านิดนึง
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อาจจะนวดเข่าบอแบอย่างเดียวครับผม
มองหน้าแล้วไอเนี่ยเขินไอเนี่ยไม่เขิน
นั่นน่ะสิ
บอแบ
ญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่เด็กไม่เขิน
ชอบไหม
ก็ติดตามเขาตลอดครับ
ติดตามนี่ไม่ได้รายการด้วย
ติดตามอะไร
ดูว่ามีของผิดกฎหมายหรือเปล่า
เขาเปลี่ยนชื่อให้เขา
เปลี่ยนชื่อ
บอแบ
โอเคโบได้โบบอแบกับรูโบ พี่หอมพยางค์เดียวเดี๋ยวนี้ไม่ฮิตพยางค์เดียวเดี๋ยวนี้ไม่ฮิตต้องมีสองพยางค์
รูโบ
ใช่บอแบกับรูโบ
เยี่ยมน่ารักดี